ทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฝาขาวของคุณสมพงษ์ เครื่องนี้เป็นยี่ห้ออาเหนิน รุ่น AN-SCI 02-3005 พัดครับ เครื่องนี้ก็เปลี่ยน IGBT ไป 5 ตัวนะครับ เปลี่ยนเบอร์ใหญ่เข้าไปเลยนะครับ 75 แอมป์ แล้วก็มีในด้าน MOSFET นะครับ จะใช้อยู่ 12 ตัวครับ เปลี่ยนไปแค่ 10 ตัวครับเหลืออีก 2 ตัวก็เป็นตัวเดิมของมันนะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดทิ้งไว้ครับ ให้มันมีการชาร์จครับ เครื่องนี้เป็นระบบ 24 โวลต์ครับ เสียค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็อะไหล่ของเรานะครับ เบอร์เล็กไม่มีนะครับ มันหมดก็เลยเอาเบอร์ใหญ่ใส่เข้าไปเลย เบอร์เดิมมันจะใช้ 50 แอมป์นะครับ ตอนนี้เอา 75 แอมป์เข้าไปเลยครับ เป็นของเครื่อง 6,200 วัตต์นะครับ ดูที่หน้าจอตอนนี้นะครับ สถานะมีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จลงแบตครับ ไม่ได้เปิดสวิตช์ power ก็ไปดูการตั้งค่าได้นะครับ ปุ่ม 2 ปุ่มล่างนะครับ กดแล้วไม่ติดนะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ ไปดูการตั้งค่ากันนะครับ เมนูที่ 1 นะครับ ผมตั้งเป็น SBU ครับ เมนูที่ 2 ตั้งชาร์จไว้ที่ 30 แอมป์สำหรับแบตเตอรี่ 100 แอมป์ครับ ชนิดแบตครับ ถ้าใครใช้ลิเธียมฟอสเฟต แบตเตอรี่ NMC นะครับ ให้ตั้งเป็น Use นะครับ เพื่อตั้งค่าใช้งานเอง เมนูที่ 12 นะครับ เวลามีไฟฟ้าเข้าร่วมครับ ถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 24 โวลต์นะครับ ก็ให้ตัดไฟจากแบตเตอรี่ออกไปนะครับ ไปใช้การไฟฟ้า ให้ตั้งไว้ที่ 24 นะครับ เมนู 13 ก็คือกลับมาใช้แบตเตอรี่นะครับ ถ้ามีการชาร์จนะครับ แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นครับ จนถึง 26 โวลต์ครับ ก็ให้ตัดไฟจากการไฟฟ้าออกครับ กลับมาใช้แบต เมนู 16 ตั้งชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียว นี่เสียงปุ่มกดครับ ข้ามไปเมนูที่ 26 นะครับ เป็นแรงดันชาร์จ ส่วนมากก็จะตั้งกันไว้ที่ 28.2 นะครับ แต่ผมจะตั้งไว้ที่ 28 ละกันนะครับ เมนู 27 นะครับ เป็นโวลต์ลอย เวลามีการชาร์จจะมาเต็มที่เมนูนี้นะครับ ตั้งไว้ที่ 27 โวลต์ครับ เมนู 29 นะครับ ต่ำตัด shutdown ถ้าไม่มีไฟ AC in เข้าร่วมครับ มันจะตัดที่เมนูนี้ เครื่องนี้ถ้าไม่มีโหลดพัดลมก็ไม่ทำงานครับ จะเงียบไปเลย หรือว่าถ้ามันมีการชาร์จนะครับ พัดลมก็จะทำงานเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ ตามอุณหภูมิ การตั้งค่าก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมจะเปิดสวิตช์ power ครับ มีไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับ ชาร์จลงแบต จ่ายให้โหลดครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเปิดโหลด เปิดโหลดที่ 1,900 นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีไฟจากแผงนะครับ จ่ายให้โหลดเลย ดูกันใกล้ๆนะครับ โหลดที่ 54% มีการกินกระแสจากแบตเตอรี่ที่ 13 แอมป์ครับ เนื่องจากว่ามีไฟจากแผงอยู่ครับ มันก็เลยใช้ไฟจากแผงไปจ่ายให้โหลดก่อนนะครับ ไฟจากแผงมาที่ 1,600 ครับ ไม่เหลือชาร์จครับ ดูหน้านี้ ตอนนี้นะครับ ไฟจากแผงมันไม่พอนะครับ ก็เลยใช้ไฟจากแบตเตอรี่เข้าร่วมครับ ที่ 13 แอมป์ ถ้าไม่มีไฟจากแผงก็จะกินกระแสจากแบตเตอรี่เต็มๆเลยลองเมื่อปิดไฟจากแผงนะครับ กินกระแสจากแบตเตอรี่เต็มๆเลย 81 แอมป์นะครับ จ่ายไฟจากแผงเข้ามาใหม่ครับ เมื่อแผงทำงานนะครับ การกินกระแสของแบตเตอรี่ต้องลดลงครับ ลดลงมาแล้ว ยิ่งแผงมีเยอะครับ มันก็จะจ่ายให้โหลดก่อนทั้งหมดครับ เหลือเท่าไหร่ก็จะชาร์จลงแบต ตอนนี้ไฟแผงมาที่ 1,600 ใช้โหลดที่ 1,900 ครับ มันก็เลยไม่พอ ผมปิดโหลดครับ ลองเปิดโหลดสักนิดหน่อยละกันครับ จะได้เห็น ตอนนี้ใช้โหลดอยู่ที่ 897 วัตต์ครับ ไฟแผงมาที่ 1,100 ครับ เหลือชาร์จที่ 4 แอมป์ครับ ไฟที่ได้มาจากแผงก็อยู่ที่แผงด้วยนะครับ แล้วก็แสงแดดครับ ไฟแผงแผงมีกี่แผงนะครับ แดดดีไหมนะครับ ต้องดูจุดนี้ด้วยครับ ผมจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องครับระบบทำงานสมบูรณ์แบบครับ เอาละเดี๋ยวมาทดสอบทีละอย่างนะครับ ปิดโหลด ปิดเครื่องก่อนนะครับ รอเครื่องดับ ผมจะจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องครับ เมื่อจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องนะครับ เครื่องก็ต้องติดนะครับ ถ้าติดแบบนี้แปลว่า switching ในด้าน AC ครับไม่มีปัญหาใดๆครับและจะไม่มีการชาร์จใดๆด้วยครับเนื่องจากว่าเราตั้งชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ ปิดไฟในด้าน AC ครับ รอหน้าจอดับครับ ดับไปแล้วจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องครับ พอจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องสวิตช์ power ยังไม่ได้เปิดเครื่องต้องทำการชาร์จแล้วนะครับ ตามค่าที่เราตั้งไว้ เราตั้งชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ ดูการชาร์จครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ 30 ครับ ถ้าแดดแรงแล้วก็แบตเตอรี่ต่ำนะครับ มันก็จะชาร์จที่ 30 มาดูแรงดันแบตตอนนี้นะครับ มี 27 เราตั้งเต็มไว้ที่ 27 โวลต์นะครับ มันก็เลยไม่มีการชาร์จครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งค่าโวลต์ลอยให้มันสูงขึ้นนะครับ ในเมนูที่ 27 นะครับ เห็นว่าเราตั้งเต็มไว้ที่ 27 โวลต์นะครับ ตอนนี้แบตมันเต็มแล้วนะครับ มันเลยไม่มีการชาร์จ ตั้งโวลต์ลอยไว้ที่ 27.6 ละกัน ลองดูนะครับ ตอนนี้ต้องมีการชาร์จแล้วนะครับ พัดลมเร่งครับ เราตั้งชาร์จไว้ที่ 30 แอมป์นะครับ มันก็จะมีบวกลบอยู่ครับ ชาร์จที่ 32 แอมป์เลย จะไม่เกินนี้นะครับ เมื่อชาร์จจนถึง 27.5 แล้วนะครับ มันก็จะหยุดชาร์จทันทีครับ เอาละแปลว่าในด้าน charger ครับไม่มีปัญหา ปิดไฟจากแผงนะครับ ตัดไปแล้ว ผมจะเปิดสวิตช์ power ครับ ต้องลองหน้าจอดับครับดับไปแล้ว เปิดสวิตช์ power ครับ มีไฟจากแบตเตอรี่นะครับ เข้าเครื่องชี้ไปยังโหลดครับ ตอนนี้โหลดเป็น0ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดเบาๆนะครับ เครื่องนี้ 3,500 นะครับ จะทดสอบโหลดสักนิดหน่อยละกันครับ เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนอะไหล่เบอร์ใหญ่เข้าไปแล้วครับ ทดสอบโหลดที่ 3,200 ครับ เริ่มจับเวลาแล้วกันนะครับ สัก 5 นาที โหลด 3,200 ครับ โหลดที่ 93% เป็นกระแสแบตเตอรี่ 148 แอมป์เลยนะครับ จะทดสอบโหลดได้ขนาดนี้ครับ สายแบตเตอรี่ต้องเส้นใหญ่ๆครับ เบรกเกอร์ก็ต้องเป็นเบรกเกอร์ MCCB ครับ เครื่องจะได้ไม่มีปัญหา ทดสอบแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการทดสอบภาค DC to DC ที่มันจะแปลงไฟจาก 24 โวลต์นะครับ แปลงออกมาเป็น High Volt ครับที่ 400 โวลต์ แล้วก็จาก 400 โวลต์นะครับ ก็จะแปลงออกมาเป็น 230 โวลต์ AC ครับ จากไฟ DC 24 โวลต์ครับ แปลงออกมาเป็นไฟ DC High Volt ครับ ที่ 400 โวลต์ จาก DC 400 โวลต์ แปลงออกมาเป็น 230 โวลต์ AC ครับ เพื่อไปจ่ายให้โหลด ก็จะเท่ากับไฟบ้านเลยครับ เครื่องนี้ไม่มีฝาล่างมาครับ มีเสียงเตือนนะครับ เตือน 04 ครับ 04 ก็คือแบตเตอรี่ต่ำ เราตั้งไฟต่ำไว้ที่ 23 โวลต์นะครับ ในเมนูที่ 29 เครื่องมันก็เลยเห็นว่าแบตต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลดหนีลงไปนะครับ ใช้โหลดเยอะขนาดนี้แบตเตอรี่ต้องถึงครับ สายแบตเตอรี่ต้องถึง ผมตั้งค่าใหม่นะครับ ให้เป็น 21 โวลต์ครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มันลดลงเหลือ 23.8 ครับ ที่มันลดลงไปก็เพราะว่าเราใช้โหลดเยอะครับ มันดึงกระแสจากแบตเตอรี่เยอะครับ สายแบตเตอรี่ควรจะใช้เบอร์ 25 เลยนะครับ ผ่านไปเกือบ 3 นาที คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ หลายๆคลิปที่ทดสอบเครื่องให้คุณลูกค้าครับ เราก็จะทดสอบให้เต็มพิกัดเลย ไม่ได้ทดสอบแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วก็ส่งคืนครับ ไม่ใช่นะครับ ทดสอบให้เต็มๆเลยแบบนี้นะครับ ทดสอบกันที่ 5 นาที เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเครื่องนี้จะโอเวอร์โหลดได้ที่กี่วัตต์ครับ นี่โหลดอยู่ที่ 3,250 วัตต์ กับโหลด 95% ครับ จาก 100% นะครับ เป็นกระแสแบตเตอรี่ 153 แอมป์ ถือว่าสูงมากครับ โอเวอร์โหลดจะขึ้นโค้ด 07 ครับ และมันจะโปรเทคตัวมันเอง เพื่อป้องกันความเสียหายของเครื่องครับ เอาละครับ ผ่านไป 5 นาที ผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปอีกนะครับ เอาละครับ โหลดอยู่ที่ 3,690 ครับ เตือนโค้ด 07 ครับ ถ้ามันเกินแบบนี้นะครับ เครื่องมันต้องตัดครับ ตัดไปแล้วครับ เพื่อโปรเทคตัวมันเอง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่า มันตัดที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เราทดสอบ 5 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ เอาละ เปิดโหลดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ โหลดอยู่ที่ 1,880 ครับ จะดูที่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจะให้มันโอเวอร์โหลดเลยนะครับ โอเวอร์โหลดที่ 113% ครับ เมื่อกี้ครับ เอาใหม่นะครับ 110% ยังไม่เตือนนะครับ เอาเตือนแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะตัดครับ นั่นนะ เพื่อป้องกันความเสียหายของเครื่อง เอาเรียบร้อยนะครับ ผ่านการทดสอบสำหรับเครื่องนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ